นี่เป็นราคาเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยนี่รุ่นไหนครับ
ใช่รุ่นหนึ่งเขาเนี่ย
อ๋อรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับเจ็ดร้อยนะครับ จะให้เพื่อนๆดูนะครับ
มันจะมีสองปางมีหลวงพ่อดำแล้วก็มี พระพิฆเนศสายมูเขาก็จะเอาพิฆเนศ
อืม
สายค้าขายเขาก็จะเอาหลวงพ่อดำ
อ๋อมีอยู่สามแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามแบบนะครับ
ครับ
เจ็ดร้อยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา วัดพระพิเรนทร์นะครับ ก็อยู่สี่แยกวรจักรเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน วันนี้จะพามาดูเหรียญพ่อแก่นะครับ เพราะว่าวัดพระพิเรนทร์เขาก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังเกี่ยวกับ เหรียญพ่อแก่นะครับ นั่นครับมองเห็นวัดอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงวัดแล้วนะครับ วัดพระพิเรนทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอาสมพ่อแก่นะครับ ก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลด้วยนะครับ ฉลองตำนานห้าสิบปีเหรียญพ่อแก่ รุ่นมหามงคลครบรอบ ห้าสิบปีนะครับพุทธาภิเษกวันศุกร์ที่สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ที่อุโบสถวัดพระพิเรนทร์ถนนวรจักรเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับกรุงเทพนะครับ ก็จะมีเหรียญรุ่นต่างๆนะครับ ปฐมบทรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย สิบสาม นะครับ จัดสร้างโดยสมาคมสงเคราะห์ศิลปินนะครับ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัช มังคลามุนีนะครับสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัย นี่ครับก็จะมีรุ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น เนื้อเงินหน้ากากทองนะครับแล้วก็เนื้อเงิน เนื้อ นวะหน้ากากทองฝาบาทนะครับแล้วก็เนื้อนวะเนื้อทองแดงลงยา เนื้อทองแดงซาตินเนื้อสัตตะ เนื้อสัตตะหน้ากาก ทองฝาบาทนะครับ ก็เนื้อ ทองแดงชุบไหลทองเนื้อไหลทองหน้ากากเงินแท้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นอาสม พ่อแก่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป วันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าตรงอาสมนี้ ก็จะมีให้เช่าวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาจะปิดนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูอีกที่นะครับ สำหรับวัตถุมงคลของ ทางวัดนะครับ นี่ครับเขาก็มีเบอร์ติดต่ออยู่นะ เขาก็มีเบอร์ติดต่อนะสำหรับวัตถุมงคล นี่ครับ อ๋อนี่ไงเขาเปิด วันและเวลาทำการ พฤหัสบดีเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เก้า สี่ เก้า สี่ แปด นะครับคุณแอนนารีนะครับ มีรู้สึกจะมีสองเบอร์นะครับมีเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หก สาม เก้า นะครับ คุณปอนะครับ ใครที่สนใจอยากเช่า เหรียญพ่อแก่นะครับ นอกจากทางวัดจะมีอาสมพ่อแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปกราบ หลวงพ่อดำในอุโบสถนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะพาเพื่อนๆไป ชมวัตถุมงคล อีกที่หนึ่งนะครับเห็นเขาเปิดอยู่นะครับเพื่อนๆอดใจรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปกราบ หลวงพ่อดำด้วยกันนะครับ อ๋อเป็น หลวงพ่อดำและก็หลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นหลวงพ่อดำกับหลวงพ่อเพชร นั่นครับที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่นะครับ นะครับเป็น สถานที่ให้เราเช่าวัตถุมงคลนะครับนี่มองเห็นอยู่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม ตอนนี้ก็พาเข้าไปกราบนะครับ ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อดำนะครับ เฮียองค์ไหนหลวงพ่อดำครับ
องค์นี้ครับ
อ๋อองค์ที่สองนี่ครับ องค์ที่สองนี่คือหลวงพ่อดำ
องค์บนนี่หลวงพ่อเพชรครับ
อ๋อ องค์บนนี้หลวงพ่อเพชร
องค์ล่างนี่หลวงพ่อดำจำลองเอาไว้อัญเชิญเป็น
อ๋ออ๋ออ๋อนี่หลวงพ่อดำจำลองใช่ไหมครับ
สงกรานต์มหาสังของนะ ครับ
นี่องค์จริง
ครับนี่องค์จริงครับ
อ๋อหลวงพ่อเพชรอยู่ ตรงโน้นนะครับ
นี่องค์องค์ท่านก็ลาวแล้วครับ
ฮะ
องค์ท่านก็ลาวแล้ว
อ๋อ
กำลังจะบูรณะอยู่ครับ
องค์เรา อ๋อกำลังจะบูรณะอยู่นะครับ
ครับ
เออ เราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ กำลังจะซ่อมบูรณะ เร็วๆนี้นะครับแต่ก็ยังหาปัจจัยอยู่ครับ
อืมท่านเป็นพระมาจากไหนแล้วครับ
อ๋อ ไม่ทราบประวัติครับ
อืม
ขุดเจอที่ใต้ต้นโพที่วัดนี้ครับ
อ๋อ อ๋อขุดเจอที่นี่ใช่ไหมครับอืม
ครับ และคู่กับวัดพระพิเรนมาตลอดเลยครับ
อ๋อ องค์แท้สีดำเหรอครับถึงเรียกว่าองค์สี
ครับ เพราะ เพราะท่าน เจอท่าน ขุดมาท่านก็องค์ดำเลยไม่รู้ไม่รู้ประวัติ
อ๋อ ไม่รู้ประวัติว่ามายังไงใช่ไหมครับ
ก็เลย ครับไม่รู้ว่าใครสร้างมาจากไหนแต่สันนิษฐานว่าอยู่ปลายกรุงศรีครับ
ก็น่าจะหลายร้อยปี อ๋อ อยู่ใต้ดินใต้ต้นโพ
ครับ
และหลวงพ่อเพชรเหรอครับ
หลวงพ่อเพชรนี่จำลองมาจากพิษณุโลกครับ
อ๋อ อันนี้องค์จำลองเนาะ
ข้างหน้าก็มีพระร่วงรจนาฤทธิ์จำลองมาจากนครสวรรค์เออนครปฐมนะครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไป ชมวัตถุมงคล ของวัดพระพิเรนนะครับเป็นเหรียญพ่อแก่วัดพระพิเรนรุ่นหนึ่ง นี่ครับ รุ่นหนึ่งเขาบอกว่าสร้างพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพิธีปลุกเสกนะครับ มีเกจิอาจารย์นะครับมาปลุกเสก
ตามเบอร์ชัวร์
นี่เป็นราคาเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยนี่รุ่นไหนครับ
ใช่รุ่นหนึ่งเขาเนี่ย
อ๋อรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับเจ็ดร้อยนะครับ จะให้เพื่อนๆดูนะครับ
มันจะมีสองปางมีหลวงพ่อดำแล้วก็มี พระพิฆเนศสายมูเขาก็จะเอาพิฆเนศ
อืม
สายค้าขายเขาก็จะเอาหลวงพ่อดำ
อ๋อมีอยู่สามแบบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สามแบบนะครับเจ็ดร้อยนะครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดือนหน้ามาใหม่ ถ้ายังมีนะ
ตรงนี้ก็จะราคาเดียวกันเหรอครับ
อันนั้นไม่ได้เรียกก็ห้าร้อย
อ๋อถ้าไม่ได้เลี่ยมนี่ห้าร้อยแต่ถ้าเลี่ยมแล้วก็เจ็ดร้อยแต่จะเป็นรุ่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่รุ่นเดียวกันหมด
อ๋อรุ่นเดียวกัน
มันตามเบอร์ชัวร์
รุ่นรุ่นนี้จะมีอยู่สามแบบนะฮะ รุ่นนี้จะมีอยู่สามแบบ
เบอร์ชัวร์เป็นนะ
ทางวัดก็ยังมีเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ทางวัดก็ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ามาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งที่
เหลือ อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้า เพื่อนๆอยากได้ก็รีบมากันนะครับ เพราะว่าทางวัดก็เหลือไม่เยอะแล้ว
เนี่ยเอาไป
อ๋อนี่นี่ก็เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ใช่มันเนี่ยเอาไปเลยทั้งเบอร์
อ๋อครับผม
วัตถุประสงค์ก็คือนำมา ทำลายแล้วมา บูรณะวิหารหลวงพ่อดำ
อ๋อมาบูรณะ วิหารหลวงพ่อดำแล้วนี่เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันหมดเลยครับ
อ๋อ แล้วนี่เป็นรุ่นอะไรครับ
ก็รุ่นดีรุ่นหนึ่งเหมือนกันหมดเลยมันมีทั้งเนื้อผงเนี่ยตามโปรตามเบอร์ชัวร์เลยเนี่ย
อ๋อ เนื้อผงนี่ราคาเท่าไหร่เหรอครับ
ก็สี่ร้อยหกร้อย
สี่ร้อย
พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
นี่เป็นพระกิ่งเหรอครับ
อ่าอันนี้กิ่ง
พระกิ่งนี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
จ้ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แล้วนี่ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
จ้ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านี่เป็นเหรียญอะไรเหรอครับ
ร้อยเก้าสิบเก้า
เป็นเหรียญเหมือนเหมือนรูปดาวเลยนะ
อ๋อเหรียญอดีตบุรพาจารย์เหรียญท่านเจ้าคุณเทพคุณาทาน
อ๋อ อ๋อ
เป็นอดีตบุรพาจารย์ของวัด
ครับผม นี่เป็นหลวงปู่ทวดสองร้อย
อันนี้เขาก็มาให้วัดจำหน่าย
อ๋อ อ๋อเขามาให้วัดนะครับไม่ใช่ของวัด
ให้วัดจำหน่ายเพื่อเอาตังไปเหมือนกับมาทำบุญอย่างเงี้ย
ของวัดก็จะเป็นเหมือนพ่อแก่
ใครมาหยอดสองร้อยก็เอาพระไปลงหยอดใส่ตู้
อ๋อ แล้วห้าร้อยนี่เป็นเหรียญอะไรเหรอครับพ่อแก่
ห้าร้อยนี่มันเป็นรุ่นนี้เทพประสิทธิ์นี่
อ๋อนี่ครับ
คือมันมันหมดไปแล้ว
อ๋อนี่หมดแล้ว
แล้วลูกศิษย์เขาจำนองลูกศิษย์เขาบูชามาแล้วก็มาฝากขาย
อ๋อครับ
รุ่นเทพประสิทธิ์หมดแล้วหาของยาก รุ่นเทพประสิทธิ์ไม่ค่อยมี
ก็จะมีทั้งเนื้อผงแล้วก็ เป็นเหรียญก็มีนะครับนี่ นี่ก็จะเก้าร้อยนะครับ แบบเป็นช่อ
อันนั้นก็ พวกกิ่ง ไอ้พวกช่อช่อหลวงพ่อดำเก้าร้อยจ้ะแล้วก็ติดรถพ่อแก่ก็เก้าร้อย
อ๋อเป็นช่อ ช่อนี่ก็เก้าร้อยเหรอครับ อืม ก็เป็นเหรียญพ่อแก่ วัดพระพิเรนทร์รุ่นหนึ่งนะครับ พระเทพ นฤมิตสร้างพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเลี่ยมให้เรียบร้อยอย่างนี้ก็เจ็ดร้อยนะครับ มี มีแหนบให้เราเหน็บด้วยนะครับ เอาไม่เลี่ยมก็ห้าร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ผมจะ นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ